สวัสดีครับวันนี้ก็พามาดูดิสเบรกหลังของคลิกร้อยยี่สิบห้าคันนี้นะครับ คันนี้เป็นตัวไอ้กุญแจรีรีโมทนะครับเนี่ย ลูกค้าเอามาติดดิสเบรคหลังนะครับ นี่ก็จะได้เป็นปั๊ม อาร์ ซี บี นะครับ อาร์ ซี บี ของ Racing Boy นะ อาจจะมองไม่เห็น นี่นะ อาร์ ซี บี นะครับผมแล้วก็ลูกค้าเนี่ยเอามา ใส่โชคหลังคู่ด้วยนะครับ ใส่โชคหลังคู่ก็จะเป็น นะพี่เขาใช้โชคของ ชัยโยนะ ชัยโยค่อนข้างแข็งมากเลยนะครับ แข็งแข็งมาก อันนี้เป็นของ ของ พี ซี เอ็กซ์ นะสำหรับ พี ซี เอ็กซ์ นะแต่ว่าผมรู้สึกว่า นั่งนี่รู้สึกว่าแข็งมากอยู่นะ ดิสเบรกหลังก็จะไว้ด้านล่างนะครับ นี่ทำควบกันก็จะมีทำ ใส่โชคคู่แล้วก็ใส่สวิงอาร์มเป็นของ ไอ้ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สองพันสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะครับผมนี่นะ แล้วก็เนี่ย ปั๊มไว้ด้านล่างแบบนี้นะครับผม เห็นไหม นะ คันนี้จะได้ประมาณนี้นะครับไม่ลื่นมากเท่าไหร่ นะ คันนี้จะได้ประมาณนี้แต่ว่าไม่ได้มีผลอะไรนะครับผมแล้ววิ่งไปสักพักก็จะหายห่วงนะครับ นะมันก็จะเกือบชิดหมดทุกอย่างนะครับ นะ ก็จะชิดแทบสวิงอาร์ม นะ แทบไม่มีรูแล้วนะอันนี้งานกึ่งนี่กึ่งเองนะครับกึ่งตรงแน่นอนนะครับแล้วก็ เวลาเบรกนี่จานไม่มีสะบัดแน่นอนนะครับผมจานไม่มีแบบ ไม่มีตีมือแน่นอนครับ ตรงแน่นอนนะครับนี่นะ แล้วก็ท่อนะทำ เป็นตัวคลิกตัวใหม่เนี่ย เวลาเรามาใส่อาร์มพวกนี้เนี่ยไอ้คอท่อเราก็ต้อง ปรับใหม่นะครับนี่ผมก็ปรับคอท่อใหม่คือใช้ท่อเดิมท่อเดิมนะแล้วก็มาตัดตัด ตัดแล้วก็ ปรับคอให้มัน ให้มันเข้ากับทรงตัวนี้ได้นะครับนี่ แล้วก็ใส่หูท่อจะไม่ใส่หูหลัง ใส่หูหลังกับใส่หูบนตัวนี้นะ นี่เรียบร้อยแล้ว นะใครสนใจดิสเบรกหลัง หรือว่าสนใจทำสิ่งใดก็ทักทายมาได้นะครับผมนะ รถพี่วินนะเพื่อความปลอดภัยนะครับนี่ นี่นะ นะบอกตรงเลยบางคันก็ลื่นมากบางคันก็ลื่นน้อยนะครับไม่มีปัญหาก็คือไม่ได้ฝืดนะ หมุนได้บางคันก็ลื่นมากบางคันก็ลื่นน้อยนะครับ อันนี้จะลื่นไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะแต่ก็หมุนได้ นะครับผมนะ แล้วก็เบรกดีด้วยนะเบรกค่อนข้างดีเลยนะ นี่ นะ เอาไว้ด้านล่างก็จะทรงคล้ายๆกันหมดนะตั้งแต่ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็คลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถ้าใครวางแบบนี้ก็จะอยู่ทรงประมาณแบบนี้นะครับแล้วก็สายเป็นของโมลินนะครับโมลิน สายก็จะเก็บ ไว้ให้แบบนี้นะไม่ให้มันโดนท่อนะครับนี่นะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็โชคเนี่ยของ ชัยโยค่อนข้างแข็งนะ บอกประมาณนี้เลย แข็ง แข็งไปหน่อยนะสำหรับผมนะบอกแข็งไปหน่อย แต่ว่าสำหรับสายบรรทุกไม่แน่ใจว่าอาจจะพอดีก็ได้นะ มันก็ไม่ไม่ลื่นมากนะ นี่ แต่ก็ได้อยู่นะ มันจะมีลื่นมากกับ ลื่นไม่มากนะครับ ได้ได้ประมาณนี้แหละ โอเค นะครับ